อ้าว
ดีค่ะ วันนี้เราได้กด เราเที่ยวตัด ตัด ตัด ตัดสละ
ฮะ
ตัดสละ
ขยะอะไร
ตัดสละ
จับฉลาก
ตัด
แกะสลัก
ตัดสละ
แกะสลักอะไร แกะสลักต้นเทียน ตอนนี้เราอยู่วัดอารามหลวงนะครับผม วัดที่สวยงาม ปีนี้ริโกะจะพา ฮะ
สีตามือ
ตอนมืดเป็นยังไงนะ อ๋อ ปีนี้มันพิเศษกว่าทุกปีนะครับ มันจะมีอะไรนะ ตอนมืดๆเขาจะมีแสงใช่ไหม ใช่ เยอะเลย อยู่วัดนี้เลยนะฮะ มาเที่ยวได้ตั้งแต่วันที่ 13 นะครับ ถึงวันที่ 20 นิดๆนะฮะ โอเค แนะนำหน่อยว่าตอนมืดมันมีอะไร
สวัสดีค่ะตอนมืดนะคะ มันจะมีแสงไฟเยอะมากเลยแสงสว่างสวยมาก
อ๋อ มีแสงนี่เหรอ สวรรค์แสงศิลป์ จัดแสดงเทคนิคบอกเล่าเรื่องราวของจังหวัดอุบลราชธานี ตอน เดี๋ยวตอนดึกเรามาดูเนาะ ตอนนี้เราอยู่วัดอารามหลวงนะฮะ ป่ะเดี๋ยวน้องนิโกะจะพาไปไหน ไปแกะ
สลาก
ไปแกะสลักต้นเทียนกันไป ไปเลย เดินไปไหนล่ะทีเนี้ย
แล้วก็สามารถ ธนาคารออมสินเปิดก่อน กินที่หลังเพื่อนก็อยู่ห้างเซ็นทรัลชั้น 3นะครับ ใช่ไหมใช่เนาะ ห้างเซ็นทรัลชั้น 3ก็มี
ทำท่านี้เลยเหรอ เป็นแบบนี้เลย อันนี้คือท่าอะไร อ๋อ ท่าพนมมือ เหมือนใครนะ เหมือนองค์นี้ เหมือนเลย ริโกะขา <laughs> ใช่ เขินเลย มีคนชม เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรอแกะสลักอยู่ เดี๋ยวเราต้องเอาเทียนมาไว้ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆแกะเป็นรูปลายสวยงาม โอเคไหม เก่งมาก ตามรอยอย่างนั้นแหละ ไหนโชว์สิ โอ้สวยนะ เก่งมากเลย
ได้ก็อย่าร้อยให้มันสวยอ่ะ อย่าร้อยอ่ะ
ร้อยคุณยายร้อยค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เล็บยาวๆ
ริโกะจะจุ่มให้ถึงตรงนี้แล้วจุ่มเท่านี้ก็พอนะ
นี่แกะได้เลยลูก โอ้ยแกะเป็นรอบก็ไม่เคยจับ เล็บมือยาก จนโบเบิด
นับยังอ่ะ
โบเบิดตัวผลมีแต่เที่ยงเลย
เออ
เฮ็ดอยู่2-3 ปี งานเขาพรรษา มาด้วยใจกับพ่อหลายแพงค่าจ้างค่านี้
ริโกะใส่น้ำพอแล้วเหอะ
น้ำพอดีนะนะ
ได้แหละ
อย่าจุ่มมากมันจะเอาออกไม่ได้มันร้อน
ฮะ
เอาจุ่มได้ถึงได้10
จุ่มนับถึง20
เออถึง
อันนี้
เวลามันเป็นฝ้าหน้ามันนี่ปัดปัดปัด
สอง ห้า
มันจะสวย นับเลย
พอยัง
ถึงยัง
ถึงยังลูก
อืม
เอาจุ่ม
กดออกเลยลูก
จุ่มอ่ะให้ไม่ออยออกให้สัก
เอาเลยลูกเอาออกเลยอย่าเอาขึ้นมาข้างบนกดอยู่ข้างล่างค่ะเอามือเรานี่สองนิ้วเรานี่เออนิ้วนี่เอาเข้าไปเลยนี่เอาเข้าไปกดเอาเลยได้ไหมนี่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 กำแบบนี้นี่นี่กำแบบยายบอก
ว้าสุดยอด
แล้วกำแบบนี้ก็แกะแบบนี้สามครั้งก็
สามครั้ง